นี่คือ ดวงและนิสัยคนเกิดวันจันทร์แบบละเอียดที่สุด วิเคราะห์ตามพลังดาวจันทร์ โหราศาสตร์ไทย พม่า โบราณ จิตวิทยาเชิงลักษณะนิสัย โหงวเฮ้ง ท่าทาง พลังธาตุ ข้อมูลนี้เป็น character ลึก บวกพรสวรรค์ บวกจุดแข็งจุดอ่อน บวกดวงชะตาโดยรวมของคนเกิดวันจันทร์ ครอบคลุมที่สุดครับ พลังพื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์ ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดละเอียดอ่อน ความอ่อนโยน สติปัญญา และเสน่ห์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์จึงมีนิสัยอ่อนไหว แต่ฉลาดลึกซึ้ง ภายนอกดูนุ่มนวล แต่ภายในเป็นคนเข้มแข็ง มีความคิดที่ซับซ้อนมาก หนึ่ง อ่านใจคนเก่งมาก คนเกิดวันจันทร์มีเซนส์แรง เห็นสีหน้า ท่าทาง คำพูด ก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร เหมือนมีเรดาร์จับอารมณ์คน สอง อ่อนโยน สุภาพ แต่ระวังตัว ภายนอกใจดี แต่ลึกๆ ไม่ไว้ใจคนง่าย จะเปิดใจให้เฉพาะคนที่พิสูจน์ตัวเองแล้วเท่านั้น สาม คิดเยอะ คิดซ้ำ คิดละเอียด เป็นคนที่มีโลกภายในเยอะมาก เวลาคิดอะไรจะคิดลึกเกินกว่าคนอื่นเสมอ สี่ พูดเพราะ น่าฟัง แต่ไม่ค่อยพูดตรง มักเก็บบางอย่างไว้ในใจ ไม่อยากทำให้ใครเจ็บปวด เลยกลายเป็นคนที่ยอมเองในหลายเรื่อง ห้า ใจดีเกินไป คนรอบตัวชอบพึ่งคุณ เพราะคุณไม่ค่อยปฏิเสธ แต่บางครั้งคนเกิดวันจันทร์ก็อาจโดนเอาเปรียบได้ง่าย หก โลกส่วนตัวสูง ต้องมีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เวลาที่หายไปพักจะรีชาร์จพลังได้ดีมาก นิสัยด้านความรัก รักช้าแต่รักจริง ไม่ได้รักใครง่ายๆ แต่ถ้ารักแล้วจะผูกพันลึกและซื่อสัตย์มาก อ่อนโยน เอาใจเก่ง ดูแลคนรักแบบละมุน ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ คู่จะรู้สึกเหมือนได้แฟน บวกเพื่อน บวกครอบครัวในคนเดียว ขี้น้อยใจ แต่ไม่พูด ถ้าคนรักไม่เข้าใจ มักแอบร้องไห้เงียบๆ เพราะไม่อยากทำให้ใครลำบากใจ ต้องการความมั่นคงทางใจ คำพูดหวานๆ การดูแลสม่ำเสมอ สำคัญมากกว่าของแพงหรือของขวัญใหญ่ นิสัยด้านการงาน ทำงานละเอียด ประณีต แม่นยำ งานที่ต้องใช้สมาธิ ความละเอียดรอบคอบ คุณทำได้ดีมาก เป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุด คนเกิดวันจันทร์เก่งเรื่องประสานงาน จัดการคน งานเอกสาร และงานวางแผน มีความคิดสร้างสรรค์สูง เหมาะกับงานสื่อสาร งานศิลปะ งานออกแบบ งานเขียน งานพูด จุดอ่อนด้านการงาน ขี้เกรงใจ กลัวทำให้คนอื่นไม่สบายใจ รับงานเกินตัว ปฏิเสธยาก อารมณ์ขึ้นลงง่ายเวลามีความกดดัน ดวงการเงิน วิ่งเต้นงานเยอะมาก ถึงหามานั่งเดี่ยว แต่ก็ฉายมาตลอด จะไม่นับรวมตากับคุณยายไปครับ เพราะดวงคนละสูตร วุยให้อารมณ์แบบว่า นี่ไง ช้าฉากพุ้นเต็มตาเย็นๆ แต่ละคนงานเดียวกันไง ถ้าเราไม่พูดถึงภาพบิ๊กช่วงแปดศีล สุขภาพ จุดอ่อนร่างกาย ปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะ กรดไหลย้อน ปวดหัวไมเกรน ความเครียดสะสม นอนไม่พอ ฮอร์โมนแปรปรวน ผิวแพ้ง่าย ดวงชีวิตโดยรวม คนเกิดวันจันทร์เป็นดวงช้าแต่ชัวร์ช่วงชีวิตไม่ได้รุ่งเร็ว แต่จะรุ่งแน่นอนในช่วงอายุ สามสิบ บวกขึ้นไป มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในแบบมั่นคง ไม่พังง่าย คุณเป็นดวงแบบเติบโตจากความพยายาม ไม่ใช่โชคช่วย แต่ดวงแบบนี้จะยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งโตยิ่งมั่นคง ของเสริมดวงคนวันจันทร์ สีมงคล คือ ฟ้า น้ำเงิน เหลืองอ่อน ขาว เลขมงคล สอง ห้า หก ของบูชาเสริม พระจันทร์ พระแม่อุมา ปางสมาธิ การเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก โรงเรียน เสริมปัญญาและงาน หาพื้นที่สงบพักใจ ทำให้ดวงดีขึ้นมาก